สวัสดีครับผู้ชมทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง อาชีพของผมนะครับ sommelier ว่า sommelier นี่คืออะไรแล้วก็คือใครทำอะไรนะครับ sommelier เนี่ยเท้าความไปถึงตั้งแต่สมัยคริสตศตวรรษที่ 14 นะครับ ซึ่ง somme เนี่ยจริงๆ ภาษาฝรั่งเศส somme เนี่ยแปลว่าผลรวมภาพรวมทั้งหมดนะครับ ก็คือ sommelier เนี่ย เป็นหน้าที่ของคนคนหนึ่งซึ่งสมัยก่อนจะเป็นพระบาทหลวงนะครับ เป็นผู้ดูแลกษัตริย์ เวลาที่กษัตริย์และพระราชสำนักเนี่ยเดินทางต้องเดินทางไปที่ไหนนะครับ ก็ sommelier เนี่ยก็จะเป็นคนที่จัดข้าวของเครื่องใช้ทุกๆอย่าง รวมไปถึงอาหารที่ไว้ใช้ตลอดการทางเนี่ยนะครับ และที่สำคัญก็คือว่ากษัตริย์เนี่ยก็คือนั่นแหละก็ต้องมีไวน์ด้วยนะครับ ก็เป็นผู้ดูแลไวน์ด้วย เพราะว่าพระบาทหลวงเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องไวน์แล้วในสมัยก่อนจริงๆแล้วไวน์ที่ใช้ในพระราชสำนักส่วนใหญ่ที่ดีๆเนี่ยบาทหลวงเนี่ยก็เป็นคนปลูกนะครับ เป็นคนทำไวน์นี้ขึ้นมานะครับ ก็คือ sommelier ก็คือหมายความว่าเป็นผู้ที่ดูภาพรวมทั้งหมดนะครับ และพอต่อมาพอเวลาขบวนเสด็จของกษัตริย์เนี่ยผ่านไปตามที่ต่างๆ ไปตามที่จุดที่พักต่างๆนะครับ sommelier ก็ต้องไปซื้ออาหารมาเพิ่มเติม ไปเลือกซื้อไวน์มาเพิ่มเติมนะครับ คนตามที่ที่พักต่างๆเนี่ยทั้งร้านอาหารอะไรด้วยนะครับ ก็เลยคิดว่าตำแหน่งนี้มันก็ดีนะพอต่อมาพวกร้านอาหารหรือว่าที่พักที่มันระดับสูงๆเนี่ยนะครับ ก็เลยว่าเราน่าจะมี sommelier ของตัวเองด้วยที่ที่ของเราเพื่อว่าพอคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็ที่นี่เนี่ยมันมีความเป็นมืออาชีพมากขึ้น มีคนที่เลือกไวน์มาให้อย่างเป็นกิจลักษณะนะครับ ก็จนถึงปัจจุบันนั่นคือ sommelier ก็คือผู้เชี่ยวชาญเรื่องไวน์นะพูดได้ง่าย ก็คือต้องเป็นคนที่อ่านฉลากไวน์ได้ รู้ว่าไวน์นี้เนี่ยมาจากที่ไหนพื้นดินที่นั่นเป็นยังไง อากาศเป็นยังไง ผู้คนที่นั่นเขาชอบไวน์รสชาติแบบไหนองุ่นพันธุ์อะไร แล้วก็ไวน์นี้เนี่ยจะเสิร์ฟมันอย่างไรดี จะเสิร์ฟมันเมื่อไหร่ จะเก็บไว้นานเท่าไหร่ แล้วก็ดื่ม เพื่อจะทานกับอะไรดีอย่างเงี้ยนะครับ หน้าที่หลักๆก็คือว่าต้องเลือกซื้อไวน์มาเก็บไว้แนะนำให้กับผู้บริโภคให้ถูกต้องนะครับ ให้เหมาะสมกับผู้บริโภค ทั้งด้วยทุกอย่างทั้งเรื่อง budget การเงิน หรือว่าเรื่องรสชาติที่เขาได้ชอบ หรือว่า mood ไหนที่เขาต้องการ หรือว่าจะทานกับอาหารแบบไหนนะครับ พูดถึงผู้เชี่ยวชาญเรื่องไวน์นะครับจะมีอีกคำหนึ่งนะครับ ต้องพูดกันว่าการเรียนรู้เรื่องไวน์เนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า enology นะครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญอีกไวน์อีกแบบหนึ่งก็คือที่เขาเรียกว่า enologist เนี่ยแหละครับ เพียงแต่ว่า enologist เนี่ยอันนั้นจะเป็นทางสายวิชาการมากกว่า ถ้าเปรียบเทียบ sommelier จะเป็นสายเหมือนกับจิตวิญญาณมากกว่านะครับ คือ enologist เนี่ยเขาก็จะทำจดบันทึกวิเคราะห์ ให้คะแนนไวน์ทำพวก magazine อะไรอย่างนั้นนะครับ ให้คะแนนตัดสินไวน์อะไรครับ เป็นแนวแบบวิชาการวิชาการนะครับ แต่ถ้าเกิด sommelier เนี่ยคืออยู่กับผู้บริโภคนะครับ เป็นการ เรียกว่าถ่ายทอดจิตวิญญาณของไวน์เนี้ยให้กับผู้บริโภคนะอธิบายไวน์ แสดงตัวตนของไวน์ออกมา และเพื่อให้เข้ากับตัวตนของผู้บริโภคนะครับ ก็ทุกวันนี้เนี่ยผมก็ภูมิใจมากนะครับที่เป็น sommelier นะครับ จำได้ว่าตอนครั้งแรกที่ไปเริ่มเรียนเนี่ยมันก็ยากนะครับ หลายๆคนอาจจะนึกว่าโอ้สนุกดีออกได้ไปดื่มไวน์เยอะๆเยอะๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วพูดจริงๆคือบางครั้งมันไม่สนุกนะครับ เช่นแบบตื่นไปตอนเช้า 8-9 โมงเช้าเนี่ยก็มีไวน์มาเป็น 10 อันแล้วให้ชิมและวิเคราะห์เนี่ย ซึ่ง 8-9 โมงเนี่ยต้องมาชิมไวน์เป็น 8-9 อันเนี่ยมันไม่สนุกนะครับ แล้วอาจารย์ก็บอกไว้ด้วยห้ามกินกาแฟมาก่อนหรืออะไรบางทีเราก็ยังไม่ค่อยตื่นเลยนะครับ ก็ถึงแม้ว่าเราเวลาเราชิมเนี่ยเราก็ต้อง เรียกว่า บ้วนทิ้งนะครับเพราะไม่งั้นเราก็เมาก่อนแย่เลยแต่ว่าที่มันไม่สนุกบางทีคือว่าบางไวน์เนี่ยมันมีแทนนินสูงมันทำให้ปากเราแห้งนะครับพอเราชิมชิมชิมไปเยอะเนี่ยสักพักปากเราก็จะเริ่มเหนื่อยนะครับมันไม่ได้สนุกเหมือนที่หลายๆคนคิดอย่างนั้นนะก็คือมันก็มีความสุขดีแต่ว่าพอมันเป็น อาชีพจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องเรียกว่าอะไรต้อง commitment กับมันนะครับต้องพยายามทำให้ได้นะครับ แล้วก็ตอนที่เรียนเนี่ยนะครับเรียนที่ École des Vins ที่ฝรั่งเศสที่ปารีสเนี่ยนะครับเราก็พยายามเต็มที่เพราะเราก็กลัวด้วยว่าเราจะสู้ฝรั่งไม่ได้หรือเปล่านะครับ แต่แล้วก็ผมก็ทำได้สำเร็จนะครับ ก็ทุกวันนี้ก็ภาคภูมิใจกับสิ่งที่ได้ทำมามากนะครับ รวมถึงตอนที่ผมต้องไป คือพอได้ ประกาศนียบัตรแล้วทีนี้ก็ต้องไปยื่นเรื่องขอบัตรทำงานนะครับกับรัฐบาลฝรั่งเศสเนี่ย ตอนแรกๆบางคนเขาก็ขู่ๆไว้นะครับว่ามันเป็นอาชีพที่สำหรับของคนฝรั่งเศสครับบางทีเขาจะไม่อนุญาตให้คนต่างชาติมาทำเพราะเหมือนเรามาแย่งอาชีพเขาเลยนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่ดีมากคือตอนที่ผมไปยื่นเอกสารขอการบัตรทำงานเป็น sommelier เนี่ยคนที่รับเอกสารผมเขาก็พอเห็นเขาบอกว่าอ้าวคุณเป็น sommelier เหรอเก่งจังเลยเนี่ยคุณทำได้ยังไงเนี่ยมันเป็นพรสวรรค์ใช่ไหม ผมก็ว่า มันก็ไม่ใช่พรสวรรค์นะครับผมไม่ได้เติบโตมาคู่กับมัน ผมก็มาหัดช้ากว่าคนฝรั่งเศสด้วยซ้ำไปเพียงแต่ว่ามันก็ต้องใช้การฝึกฝนนะครับ ก็ต่อจากนี้ไปก็ผมก็พยายามอยากจะ แบ่งปันสิ่งที่ความรู้ที่ผมฝึกฝนมาแล้วก็ประสบการณ์ทั้งหมดนะครับกับทุกๆคน ที่รับชมนะครับกับนักดื่มไวน์ทุกๆท่าน แล้วก็หวังว่าจะได้ แชร์ทั้งความรู้แล้วก็ความรัก passion เกี่ยวกับไวน์สำหรับนักดื่มทุกๆท่านนะครับ ก็ในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดว่า ชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ด้วยนะครับเพราะว่าเราจะมาช่วยกันทำให้การดื่มไวน์นี้ง่ายขึ้นนะครับ ไปกันนะครับสวัสดีครับ Au revoir.